ไม่ขึ้นเพราะใช้พอร์ตเดียวกัน ก็ถูกบันทึกในนี้นะครับ Engine Start ไม่ขึ้น เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอะไร Error เนี่ยเรามาดูตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆแก้ไปนะครับ มาดู General Query Log ดีกว่านะครับ ตัวที่สามารถบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับ การเปิดใช้ General Query Log นะครับ ให้ใช้คำว่า log เฉยๆ หรือ ตัว option ใหม่ก็จะเป็น General Log ขีด log นะครับ ใช้ log เฉยๆก็ได้ ตอนนี้ทุกคนเปิด Query Log ไว้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมใช้ Notepad ดีกว่า เมื่อวานที่เราทำ Activity นะครับ มี มีเติม General Log ไว้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อ่า General Log กับ Log สองตัวนี้เนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เป็นการเปิดการใช้งาน General Log อ่า เราสามารถใส่เครื่องหมายเท่ากับได้ นะครับ เท่ากับแล้วก็ระบุชื่อไฟล์ เช่น test เฉยๆ อย่างเงี้ย เราก็จะได้ไฟล์ชื่อ test จุด log ขึ้นมา จะได้ไฟล์ชื่อว่า test จุด log ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่ระบุ ถ้าเราไม่ระบุ ก็จะได้ชื่อเครื่องจุด log ขึ้นมาแทนนะครับ ใน MySQL ห้าจุดหนึ่ง นะครับ General Log นั้นสามารถเปิดปิด เปิดปิดได้นะครับ โดยใช้คำว่า general ขีด log นะ เท่ากับ on หรือ off นะครับ นะครับ สามารถเซตได้นะครับ โดย เซตเท่ากับ on หรือ off อันนี้ใช้ได้เฉพาะ ห้าจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ห้าจุดศูนย์ ใช้ไม่ได้ นะครับ ก็คือ วิธีการก็คือเราจะเซตแบบนี้นะครับ เปิดการใช้งาน log แล้วก็บอกว่า general log เท่ากับ off เราผมมีสองบรรทัดนี้แปลว่า ให้ MySQL มีการบันทึก log แต่ยังไม่ต้องบันทึก เพราะเซตเป็น off ไว้อยู่ ให้มีการบันทึก log แต่ยังไม่ต้องบันทึก นะครับ log นี่ก็คือให้มีการบันทึก log นะครับ และ general ขีด log เท่ากับ off ก็แปลว่ายังไม่ต้องเริ่มบันทึก ให้เตรียมพร้อมไว้ เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการจะ เริ่มบันทึก log เริ่มบันทึก log นะครับ เราก็เข้า MySQL ไปตามปกติ นะครับ เข้า MySQL ตามปกติ แล้วก็สั่ง set global general log เท่ากับ on หรือเท่ากับหนึ่งครับ ก็คือเมื่อไหร่เราอยากจะให้เริ่มบันทึก เราก็ล็อกอินเข้ามาใน MySQL สั่งให้ค่าตัวแปรนี้เท่ากับ on แล้วก็ MySQL ก็จะเริ่มบันทึก log พอบันทึกจนพอใจแล้ว เราก็เซตเท่ากับ off หรือเท่ากับศูนย์ครับ เพื่อหยุดการเขียน อย่างนี้เราก็ไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่อง เพราะว่าเราไม่ได้แก้ myini แล้วนะครับ เปิดเครื่องมา สาม เดือนแล้วก็ตอนนี้เราอยากจะ debug การทำงานของโปรแกรม แล้วก็มา set global เป็น on ระบบก็จะเริ่มบันทึก พอบันทึกเจอบันทึกจนพอใจแล้วเราก็ off ระบบก็ไม่บันทึกต่อนะครับ ไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้ใน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ log ของ MySQL นะครับ ในเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย สามารถกำหนด output ได้ว่าจะให้เขียนใส่ไฟล์ หรือว่าจะให้เขียนใส่ tables นะครับ ถ้าเขียนใส่ไฟล์ก็ได้ชื่อไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ที่เราเซตไว้ ถ้าเขียนใส่ table เขียนใส่ตารางเนี่ย เขาจะเขียนใส่ตารางชื่อ general log นะครับ ที่อยู่ใน MySQL อย่างตอนนี้เนี่ยผมเซต log format เนี่ยเป็น log output นะครับ เป็น table อยู่ use MySQL นะครับ use MySQL show tables like general อ่า like log เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ จะมี table ชื่อว่า general log อยู่ ก็คือแทนที่จะบันทึกใส่ไฟล์จะบันทึกใส่ table แทนครับ ก็ desc ดู general log ได้ เป็น table table หนึ่งนะครับ มีกี่คอลัมน์หนังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก คอลัมน์นะครับ ก็ select มาดูได้ แต่ว่าเนื่องจากข้อมูลน่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าผมเปิดใช้ general log อยู่นะมีหมื่นกว่าแถวละครับ table นี้เป็น ถ้ายังจำวันแรกได้นะครับ table นี้มี engine เป็น ซี เอส วี ครับ ครับ show table status like general log นะครับ จะมี engine นะครับ เป็น ซี เอส วี แปลว่าผมสามารถเปิดไฟล์นี้ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Data ของผมนะครับ แล้วก็ MySQL จะมี General Log อยู่ จุด frm คือตัว table นะครับ แล้วข้อมูลเก็บอยู่ใน ซี เอส วี นะครับ เปิดมาดูได้เลย ตอนนี้ไฟล์ สาม เมกเข้าไปแล้วนะครับ เปิดดูด้วย Excel ได้เลย Read only นะครับ เปิดไม่ไหวนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเปิดดูด้วย Edit Plus แทนนะครับ อ่าโดนล็อกไฟล์อยู่นะ เปิดไม่ไหวนะ ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกลงใหม่ สามารถเปิดดูด้วย Excel ดูได้นะครับ เนี่ยสิ่งที่พิมพ์มาทั้งหมดนะครับ เดือนสองวันที่ยี่สิบผมทำอะไรไปบ้างเนี่ยเต็มไปหมด อันนี้คือคำสั่งที่เราโหลด เมื่อวานนะครับ เพียบนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเห็นทุกเหตุการณ์เลยที่เกิดขึ้นใน Server เรา มันจะใหญ่มากนะครับ โอเค การเปลี่ยน output นะครับให้เป็น table นั้น ก็จะทำให้เรา query ได้ง่ายขึ้น ก็คือแทนที่จะเปิดไฟล์มาดูแล้วมานั่ง scroll ค้นหาสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราก็ใส่เงื่อนไข where ได้ พอพอเป็น table แล้วเราก็ใส่เงื่อนไข where อะไรได้นะครับ วิธีการเซตก็คือเซตคำว่า log output เท่ากับนะครับ ตัวอย่างอ่ะเขียนให้ดูเผื่อนึกไม่ออกนะครับ ที่ my dot ini นะครับ ผมก็บอกว่า log output อ่ะเขียนอยู่แล้วเนี่ย log output เท่ากับ table หรือเท่ากับไฟล์ซึ่งเป็น default log output เท่ากับ table log output เท่ากับไฟล์แล้วแต่เราต้องการ default เป็นไฟล์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะลองบันทึกลงใน table ดูก็ใช้คำว่าเท่ากับ tables แน่นอนว่าการเปลี่ยนตรงนี้ยังไม่มีผลนะครับ จนกว่าเราจะ restart service Slow query log อ่าอย่างที่ทราบก็คือบันทึก query ที่ช้ากว่า สิบ วินาที สิบ วินาทีนั้นเราตั้งได้ ตั้งได้นะครับ ด้วย long query time long query time ก็คือเอาคำว่า long query time ไปเซตไว้ที่ my dot ini โอเคนะครับ long query time เท่ากับแล้วก็หน่วยเป็นวินาทีนะครับ เช่น สิบ วินาที สิบห้า วินาที ห้า วินาที แล้วแต่เราจะเซตนอกจาก log ตัวนี้นะครับจะบันทึก query ที่ช้าๆแล้วเนี่ยยังสามารถบันทึก query ที่ไม่มีการใช้ index ได้ด้วย ถึงแม้ว่า query นั้นจะเร็วเกินกว่าสมมุติเราตั้งไว้ที่ สิบ วินะครับ query ใช้เวลา แปด วิถูกบันทึกไหมครับ ไม่นะครับ query ใช้เวลา สอง วิก็ไม่ถูกบันทึก แต่ถ้า query ใดก็ตามนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ วิ ถ้าถ้าถ้าถึง สิบ วิเนี่ยถูกบันทึกแน่นอน แต่ว่าใช้ต่ำกว่า สิบ วิแล้วไม่มีการใช้ index เลย ไม่มีการใช้ index เลยเนี่ย เราอยากจะบันทึกด้วยเพื่อจะเอาไปแก้ไขให้มี index รองรับจะได้เร็วขึ้นเนี่ยเราก็จะเติม keyword นี้ลงไปนะครับ log queries not using indexes นะครับ ใส่ลงไป อันนี้ option นี้มีประโยชน์มากนะครับ ใส่ลงไปแล้วปุ๊บ query ไหนไม่มีการใช้งาน index ก็ถูกบันทึก query ไหนช้าก็ถูกบันทึกนะครับ ถ้าเรา set log output เป็น table slow query log ก็จะกลายเป็นเป็น table ชื่อว่า slow log เมื่อกี้เป็น table ชื่อ general log อันนี้จะเป็น table ชื่อว่า slow log ครับ แต่ว่าถ้า log output เป็นไฟล์ก็เป็นไฟล์ขีด slow ที่เมื่อวานเราเห็นนะครับ ไฟล์ชื่อเครื่องขีด slow log binary log เก็บการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นจะต้องถูก commit แล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ commit ไม่ commit นะครับ ก็จะไม่ถูกบันทึก ก็จะไม่ถูกบันทึกนะครับ เช่นสั่ง start transaction insert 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 แล้วสั่ง rollback คำสั่ง insert insert ที่ทำไปจะไม่ถูกบันทึกนะครับ จะไม่ถูกบันทึก ทีนี้ log file เนี่ยประกอบด้วย สอง ไฟล์ใช่ไหมครับ คือ index เป็น text file ธรรมดาบอกว่ามีไฟล์อะไรบ้าง แล้วก็ไฟล์ log ที่เป็น sequence number ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง เมื่อวานเราทราบแล้วอย่างหนึ่งอย่างก็คือ เขาจะขึ้นเลขใหม่เมื่อ เมื่อ restart นะครับ เมื่อ MySQL start ขึ้นมาใหม่ start ขึ้นมาใหม่เขาก็จะขึ้น log ไฟล์ใหม่เลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งครับ กรณีที่สองคือเมื่อไฟล์เต็ม ไฟล์เต็มนะครับ ก็คือตรงกับคำว่า max bin log size ถ้าขนาดของไฟล์เกินกว่า max bin log size แล้วเนี่ย ไฟล์ก็จะถูกบังคับให้ขึ้นใหม่นะครับ เป็นเลขถัดไป ผมอยากจะรู้ว่าปัจจุบัน max bin log size เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ จะทำยังไงครับ select select at at แล้วก็ชื่อนี้ โอเคไหมครับ select แล้วก็ at at ชื่อนี้ ลองดูหน่อยได้ไหมครับว่า max bin log size เนี่ยถูกเซตไปที่เท่าไหร่ครับ ที่เครื่องตัวเอง max bin log size เครื่องตัวเองมีค่าเป็นเท่าไหร่ ใช้คำสั่ง show อะไรครับ show variable นะครับ like max bin log size หรือ select at at max bin log size พิมพ์สั้นกว่านะครับ ถ้าสั่ง select จะพิมพ์สั้นกว่า ได้เลขเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น select เนี่ยจะยืดหยุ่นกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนหน่วยได้ เช่นหาร หนึ่งศูนย์สองสี่ หาร หนึ่งศูนย์สองสี่ เปลี่ยนหน่วยเป็นเมกได้ เราก็จะรู้ว่าเนี่ยเสร็จไปที่ หนึ่ง กิก ถ้า binary log โตจนถึง หนึ่ง กิก ก็จะถูกบังคับให้ขึ้นไฟล์ใหม่ โอเคไหมครับ นี่เป็นค่า default นะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเออไฟล์หนึ่งกิกใหญ่เกินไป จะเซตเหลือแค่ร้อยเมกได้ไหม ได้ เราก็เซตเลยนะครับ เพราะไฟล์ใหญ่เกินหนึ่งร้อยเมกปุ๊บก็ถูกขึ้นบังคับให้ขึ้นใหม่นะครับ กรณีที่สามที่จะถูกขึ้นเลขใหม่นะครับ ก็คือเจอคำสั่ง flush log flush ก็คือกดชักโครกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการบังคับให้ขึ้นไฟล์ใหม่ โดยไม่ต้อง restart เครื่องนะครับ โดยไม่ต้องรอให้ไฟล์เต็ม เราอยากจะขึ้นไฟล์ใหม่เมื่อไหร่เราก็สั่ง flush log เลย เช่น ตอนนี้เราอยากจะ copy binary log ออกมา แต่ copy ไม่ได้เพราะไฟล์สุดท้ายใช้งานอยู่ ถูกไหมครับ เราก็สั่ง flush log ปุ๊บให้เขาขึ้นไฟล์ใหม่ เราก็จะได้ copy ออกมาได้ flush binary log หรือ flush log เฉยๆก็ได้นะครับ show binary log เอาไว้ดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรามี binary log กี่ไฟล์นะครับ show binary log เนี่ยก็จะมาก็คำสั่ง show คำสั่ง show binary log นะครับ ก็จะไปอ่านไฟล์ index ว่าประกอบด้วยไฟล์อะไรบ้าง แล้วก็ไปหาไซส์มาให้เรานะครับ ตอนนี้ผมผมเลข สามสิบสอง ละ แต่ละคนก็จะเลขไม่เท่ากันนะครับ ตามจำนวนครั้งที่ restart นะผมผมถึงเลข สามสิบสอง นะครับ ถ้าผมสั่ง flush log ก็ควรจะมีเลข สามสิบสาม เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบสอง สั่ง flush log นะครับ หรือ flush binary log ก็ได้ show binary log ปุ๊บ จะได้ไฟล์ใหม่ละ เป็นเบอร์ สามสิบสาม โอเคนะครับ show log เฉยๆได้ไหม show log เฉยๆไม่ได้นะครับ ต้อง show binary log แต่เวลาสั่ง flush log เนี่ย สั่ง flush flush log เฉยๆได้นะครับ ไม่ต้อง flush binary log อ่า binary log ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ flush log อ่ะมีแต่ flush log ครับ flush ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย กี่ครั้งก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แค่เป็นการขึ้นไฟล์ใหม่ขึ้นไฟล์ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนั้นรู้รู้คำตอบของ pre-test ละหนึ่งข้อนะครับ นะครับ เกิด <laughs> ถึงวันสุดท้ายจะจำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจำได้นะครับ binary log เลยยังใช้จนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับ จะขึ้นไฟล์ใหม่ก็ต่อเมื่อ restart สั่ง flush log หรือไม่ก็ไฟล์เต็มนะครับ ไม่มีบอกว่าให้ขึ้นทุกวันไม่มี อ่า ทีนี้เมื่อมี log เป็นจำนวนมากนะครับ เราก็อยากจะลบ แต่แต่อันนี้เป็นการอธิบายคำสั่งลบนะครับ แต่ว่าเราจะลบเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะดูกันอีกทีนะครับ การลบนั้นมีมีการลบแบบอัตโนมัติกับ manual นะครับ ถ้าอัตโนมัติเนี่ย เราสามารถกำหนดตัวแปรชื่อว่า expire log day ได้ expire log day เท่ากับ เจ็ด ก็แปลว่าไฟล์ binary log อันไหนอายุเกิน เจ็ด วันจะถูกลบโดยอัตโนมัติ ไฟล์ binary log อันไหนนะครับ อายุเกิน เจ็ด วันจะถูกลบโดยอัตโนมัติ อันนี้ต้องหมายความว่าเรามี backup strategy ที่ดีก่อนนะครับ เราถึงจะเซตตัวนี้ เพราะว่าถ้าเรายังไม่ทัน backup เลยมันลบไปละ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ปกติถ้าเราไม่สั่งลบนะครับ ก็ไม่มีวันถูกลบ เปิดมาเป็นปีๆ binary log ก็ยังอยู่ครบนะครับ เพราะว่าตัวแปร expire log day จะเป็นศูนย์ก็คือไม่มีวันลบเลย เราต้องลบเอง อันนี้เป็นการลบโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้การลบแบบ manual คืออยากจะลบ อยากจะลบเนี่ย อย่าเข้าไปที่โฟลเดอร์แล้วไปลบไฟล์ทิ้งนะครับ อย่าเข้าไปโฟลเดอร์แล้วไปลบไฟล์ทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไปลบเราไปลบไฟล์ทิ้งเนี่ยใน index ยังอยู่ รายชื่อไฟล์ใน index ยังอยู่ แล้วทำไงอ่ะ ไปแก้ index ตาม มันมันก็พอได้แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีที่การที่ดีนะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือสั่ง purge ครับ purge purge binary log ซึ่งจะมี สอง เงื่อนไขนะครับ before กับ to นะครับ before จะระบุเป็น one ส่วน to จะระบุเป็นชื่อ sequence นะครับ before แปลว่าก่อน ก่อนเท่านั้น เท่าเป๊ะๆไม่เอานะครับ ต้องเอาก่อนหน้านี้ เช่น สมมุติว่าก่อนวันที่ สิบ ก็คือวันที่ สิบ ยังอยู่ ต้องก่อนวันที่ สิบ คือวันที่ เก้า ที่ แปด ถูกลบนะครับ before แล้วก็วันที่ อันนี้เขาเขียนเป็น expression นะครับ ก็คือเอาวันที่ย้อนหลังไป หนึ่ง สัปดาห์เป็นต้น ถ้าไม่การระบุวันที่อย่างนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ค่อนข้างเสี่ยง ควรจะระบุเป็น sequence ของไฟล์มากกว่านะครับ ก็ใช้keyword ว่า to purge binary log to แล้วก็ชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์นี้ต้องเป๊ะๆเลยนะครับ อยากจะดูชื่อไฟล์ก็ show binary log ดูชื่อไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ แล้ว to เนี่ยหมายถึงจะ อืม ถึง สิบ ด้วยไหม อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ คำตอบคือไม่เอา สิบ ต่ำกว่า สิบ นะครับ คือ เก้า แปด เจ็ด โดนลบหมด แต่ สิบ ยังคงอยู่ แต่ถ้าเราเรียนไปแล้วเนี่ย ลืม ลืมว่า สิบ จะเอา สิบ ด้วยไหมเนี่ย เราก็ play safe เอาเบอร์ เก้า ไว้ก่อน เผื่อมันลบเบอร์ เก้า ไป แล้วถ้าเบอร์ เก้า ไม่ลบก็แสดงว่า สิบ ก็ต้องไม่ลบนะครับ อืม play safe ไว้ก่อน แต่รับประกันได้ว่าเรา purge to เบอร์ สิบ เบอร์ สิบ ยังอยู่นะครับ เบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยังอยู่ ทีนี้นะครับ binary log binary log เนี่ย format ของเขาเนี่ยจะเป็น binary เราไม่สามารถใช้ Notepad เปิดขึ้นมาอ่านได้รู้เรื่องนะครับ เพราะว่ามันจะมีขยะเต็มไปหมดนะครับ ไม่เหมือน log ตัวอื่นที่เป็น text file เปิดดูได้เลย ทีนี้การจะอ่าน การจะอ่านไฟล์ binary log นะครับ เราจะใช้โปรแกรมชื่อว่า MySQL bin log ซึ่งมากับ MySQL ที่เราติดตั้งนะครับ ถ้าเราติดตั้ง AppServ เนี่ย AppServ เนี่ยจะไม่ได้ให้ exe มาทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดาวน์โหลด MySQL มาติดตั้งเองตัวเต็มๆนะครับ ติดตั้ง AppServ เนี่ยเพื่อทดลองในเครื่องเรา แต่ว่าพอจะไปใช้เครื่องจริงแล้วเนี่ย พี เอช พี MySQL อะไรพวกนี้เนี่ยเราควรจะติดตั้งเป็นชิ้นๆ ดาวน์โหลดตัวเต็มๆมา หรือหรืออย่างน้อยนะครับ ติดตั้ง MySQL ตัวเต็มไปก่อน แล้วค่อยติดตั้ง AppServ AppServ จะ detect ได้ว่ามี MySQL แล้วเขาจะไม่ติดตั้ง MySQL ของ AppServ เองนะครับ อืม โปรแกรม MySQL binlog นะครับ จะมากับ MySQL ตัวเต็มๆนะครับ เอาไว้ดูรับพารามิเตอร์ อันนี้ถือ MySQL binlog นะครับ ถือว่าเป็น non client เป็น non client นะครับ เพราะไม่ต้องล็อกอินเข้า Server ไม่ต้องล็อกอินเข้า Server นะครับ ไม่ต้องมีขีด U ขีด P นะครับ เราก็ระบุ MySQL binlog นะครับ แล้วก็ระบุชื่อไฟล์